สวัสดีชาวลัคนาสถิตราศีตุลค่ะ ก่อนเข้าเรื่องขอฝากหนังสือทิศที่ 11 ของหลวงพ่อชุมพลไว้ด้วยนะคะ บทที่ 20 ค่ะ ผู้ที่พูดเรื่องความดีอาจไม่ได้สร้างความดี ผู้อวดโม้สรรพคุณตัวเองอาจไม่ดีอย่างนั้น การปฏิบัติธรรมนั้นแสลงกับการคุยโวโอ้อวด ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆจะไม่ได้ออกมาคุยโว ยิ่งปฏิบัติไปยิ่งเกิดความอ่อนน้อมถ่อมตัว ยิ่งปฏิบัติไปยิ่งเกิดความรู้สึกไม่ครอบครอง คิดให้มากกว่าคิดกักเก็บ ฟังคำชมกับคำด่าแล้วรู้สึกเหมือนกัน เขายกย่องชมเชยหรือดูถูกเหยียดหยามรู้สึกเหมือนกัน สองประโยคนี้ใครทำได้แม้แต่ตัวดิฉันยังทำไม่ได้ เมื่อรู้สึกเช่นนี้จะคุยโอ้อวดไปหาอะไร เมื่อจิตเป็นเช่นนี้จะออกมาโม้เพื่ออะไร ผู้รู้จริงจะไม่พูดของจริงนั้นเป็นใบ้ ธรรมะแท้นั้นมีคุณค่าอยู่ในตัวเอง ไม่จำเป็นต้องออกไปคุยโวโม้แล้วจึงมีค่า ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นมาให้รางวัลแล้วจึงมีค่า ทองแท้ไม่ต้องการคำชม การเดินทางของ ดาวเดือนตุลาคม 2564 มันมีดาวพฤหัสบดียกเข้าสู่ราศีมังกรในวันที่ 28 กันยายนที่ผ่านมา แล้วก็ดาวศุกร์ เข้าตำแหน่ง ประ นะคะ ตำแหน่งประ ในวันที่ 3 ตุลาคม 2564 เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายทั้ง 8 วันกันเลยนะคะ ใครเกิดแต่ละวัน คือไม่ได้เรียงนะคะ ขออนุญาต และเพราะว่าบางหลายท่านก็อยากจะฟังของตัวเองก่อน ขอเริ่มต้นที่คนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ ลัคนาราศีตุลคุณช่างเป็นผู้โชคดีเหลือเกิน คุณเป็นคนที่ทำทานมามากเหลือเกิน ชาตินี้คุณก็มีนิสัยให้อีก ดาวศุกร์คือเครื่องอุปโภคบริโภค เกิดวันศุกร์ก็ดีอยู่แล้ว ลัคนาราศีตุลดังนั้นไอ้เครื่องอุปโภคบริโภคในโลกใบนี้ คุณมีสิทธิ์เป็นเจ้าของ แต่ด้วยความที่ ดาวศุกร์ คือความสุขก็อย่าหลงในความสุขมากนักนะคะ สมมุติว่าชอบทานอาหารอร่อยอร่อย เดี๋ยวก็จะเป็นเบาหวาน เป็นความดัน เป็นคอเลสเตอรอลในเส้นเลือดอีก การที่ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนการเงิน คุณก็จะเรียกว่ากำลังขุดเงิน กำลังขุดผลประโยชน์ กำลังขุดรายได้ แต่ด้วย ดาวอังคารเจ้าเรือนการเงินยังสถิตอยู่ในเรือนวินาศ แล้วก็ดาวประจำตัวของคุณตำแหน่งประ อย่าหักโหมจนลืมดูแลตัวเองนะคะ คนเกิดวัน พุธราหู ดาวพุธกลางคืน คือดาวประจำตัวของคุณเข้าสู่เรือนภพมรณะ ตั้งแต่ 10 กันยายน 63 จนถึง 1 เมษายน 65 คือทำอะไรตอนนี้คุณเหมือนไม่ขึ้นไม่เกินเหมือนยังวนเวียนอยู่ในอ่างแล้วก็ประกอบกับการผิดหวังพลาดหวังอยู่เนืองนิด นะคะถึงแม้ว่าคุณจะเร่งหาเงินหาทองในช่วงต้นเดือนตุลาคมแต่ถามหาว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันยังไม่เป็นดังหวังมากนักนะคะยังไม่เป็นดังหวังมากนักดาวเสาร์ ตัวการ ที่ดี เข้าอยู่สถิตที่เรือนภพที่4ของชาวลัคนาตุลก็เรียกว่าคุณกำลังอยากจะสร้างเนื้อสร้างตัวหรือบางคนโชคดีได้บ้านได้รถได้เงินได้ทองจากผู้ช่วยเหลือนะคะแต่ด้วยดาวประจำตัวของคุณยังเสื่อมอยู่ทั้งสองดาวต้นเดือนตุลาคมทำอะไรด้วยความรอบคอบนะคะคนเกิดวัน อาทิตย์ คนเกิดวันอาทิตย์ถามว่าคนเกิดวันอาทิตย์มีปัญหาหรือไม่ในการผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาตุลมีปัญหาอย่างหนักเพราะว่าลัคนาของคุณคือตัวตนของคุณสถิตอยู่ในที่เสื่อม แต่ด้วยต้นเดือนตุลาคมหลายสิ่งหลายอย่างอาจจะเกิดปรากฏการณ์ที่ไม่คาดฝันในเรื่องของการเงินรายได้ความสำเร็จ โดยไม่นึกไม่ฝันนะคะไอ้ที่ฝันมากๆก็อาจจะไม่ได้มากแต่ต้นเดือนตุลาคม 2564 คนเกิดวันอาทิตย์เป็นต่อเพื่อนค่ะ คนเกิดวันพฤหัสบดีคนเกิดวันพฤหัสบดีดาวพฤหัสบดีเนี่ยคนเกิดวันพฤหัสบดีลัคนาราศีตุลก็เรียกว่าคุณเป็นคนที่มีความอุดมสมบูรณ์มากไม่ว่าคุณจะเกิดมาจากลำไม้ไผ่ก็แล้วแต่คุณก็จะกลายเป็นผู้ที่มีความมั่งคั่งพอสมควรแต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะว่าจะมั่งคั่งนานแค่ไหนหรือมั่งคั่งตลอดเพียงใดขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะ ทุกอย่างมันจะต้องขึ้นกับพื้นดวง แล้วก็การที่ดาวเสาร์ทักษากาลีเข้ามาอยู่ในเรือนภพที่4ของคุณปัญหาอุปสรรคความวุ่นวายยุ่งเหยิงคุณกำลังได้รับอยู่แล้วต้นเดือนตุลาคมทั้งดาวประจำวันเกิดของคุณแล้วก็ดาวประจำตัวของคุณอ่อนกำลังมากคนเกิดวันพฤหัสบดีอยู่ในข่ายที่ต้องแก้ไขปัญหาอยู่ในข่ายที่ต้องมีปัญหาอยู่ในข่ายที่มีปัญหาและอุปสรรคในชีวิตขอให้ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวังที่สุดเลยนะคะคนเกิดวัน อังคาร คนเกิดวันอังคารเนี่ยค่ะ เป็นคนที่เรียกว่าดาวพฤหัสบดีทักษาสีคือสิริมงคลโชคลาภเงินทองหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ เป็นสิ่งด้านบวกของโลก เข้าสู่ ราศีมังกรมีดาวเสาร์ทักษาเดชเพศภัยคดีความนู่นนี่นั่นถ้าถามว่าใครที่มีปัญหาอุปสรรคเรื่องคดีความอยู่มันจะแก้ได้หรือไม่ตอนนี้ ถ้าให้รอมชอมถ้าให้ไกล่เกลี่ยถ้าให้ประนีประนอมสำหรับใครที่มีปัญหาอยู่ตรงนั้นก็ขอให้ประนีประนอมขอให้ไกล่เกลี่ยเป็นดีที่สุดนะคะ แล้วก็การที่ดาวศุกร์การงานของคุณเข้าสู่ภารกิจการงานของคุณเข้าสู่ในเรือนการเงินคุณกำลังดิ้นรน ดิ้นรนในการหาเงินหาทองได้ค่ะแต่ว่ามันได้ไม่มาก คนเกิดวันจันทร์ ถือว่าโชคดีในเรื่องของการเงิน แล้วก็ผูกดวงออกมาแล้วเป็นคนลัคนาสถิตราศีตุลก็เรียกว่าโชคดีอย่างมากเพราะดาวคู่นี้เป็นคู่เงินคือคู่ทองค่ะขนาดเบอร์โทรศัพท์ของดิฉันยังใช้6226เต็มเลย ดิฉันมีเบอร์โทรศัพท์หลายเบอร์มาก แล้วก็เอาตัวทุกตัวเลขเนี่ยค่ะเข้ามา ส่งเสริมถ้าเขาบอกว่าไอ้พวกนักเล่นเบอร์เขาบอกว่าเอ้ยมีเบอร์ตัวนั้นแล้วจะส่งเสริมตรงนี้ด้วยดิฉันเป็นคนที่ตรวจดวงตนเองแล้วก็ดูดวงตนเองเนี่ยดิฉันก็ไปหาเบอร์โทรศัพท์ที่มาเสริมในทุกแง่ทุกมุมเลยค่ะ การที่เกิดวันจันทร์ราศีตุลลัคนาตุลคุณคือความคนมั่งคั่งแต่จะมั่งคั่งได้นานแค่ไหนขึ้นอยู่กับพื้นดวงนะคะเพราะว่าวันจันทร์คนเกิดวันจันทร์มีปัญหาในเรื่องของหนี้สินกรรมเก่าที่คุณต้องชดใช้ นะคะดังนั้นถามว่าดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณแล้วก็ดาวอังคารซึ่งเป็นเรือนการเงินเข้าสู่เรือนวินาศอยู่ ถ้ามองในแง่ดีอาจจะมีเหตุให้จ่ายเงิน โดยไม่นึกไม่ฝันอาจจะมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินนะคะอาจจะมีเหตุให้ต้องจ่ายเงินในต้นเดือนตุลาคม 2564 หรือคาดหวังสมมติว่าท่าน กำลังชอบเสี่ยงหวยรวยเบอร์หรืออะไรก็แล้วแต่อย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้เล่นนิดนึงอย่าเล่นมาก คนเกิดวันพุธกลางวัน คนเกิดวันพุธกลางวันเนี่ยค่ะดาวศุกร์ทักษามูละ ก็เรียกว่า คนเกิดวันพุธกลางวันเป็นคนพูดเก่งพูดเป็นมีเอาสมองมาเกิดด้วยลัคนาราศีตุลมีดาวศุกร์เรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคบนโลกใบนี้เป็นเจ้าเรือนลัคนาแต่ว่าดาวทั้งสองดวงตอนนี้เข้าสู่ในที่อับ ดาวพุธซึ่งเป็นดาววันเกิดของคุณเข้าสู่เรือนวินาศวินาศก็เรียกว่าคุณถูกจับถูกขังถูกริดรอนสิทธิเสรีภาพบางสิ่งบางอย่างแล้วดาวประจำตัวของคุณก็ เข้าสู่ตำแหน่งประก็เรียกว่าคุณกำลังวิ่งหาบางสิ่งบางอย่างวิ่งหาผลประโยชน์วิ่งหารายได้วิ่งเคลียร์หลายๆสิ่งหลายๆอย่างถามว่ามันสำเร็จหรือไม่ด้วยการที่ดาวเสาร์ทักษะอายุคือความเคร่งเครียดเขาเข้าบ้านตนเองในรอบ30 ปี แล้วก็ดาวพฤหัสบดีอำนาจวาสนาของคุณก็เสื่อมต้นเดือนตุลาคม ขอให้ อย่าประมาท ขอให้ อย่าคิดมาก ค่อยๆเคลียร์ปัญหาไปนะคะ คนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์ดาวเสาร์ ดาวบริวารของคุณเข้าสู่เรือนภพที่4ก็เรียกว่าคุณกำลังจะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้เกิดขึ้นกับตนเองแล้วใครก็ตามที่เป็นคนวันเสาร์ราศีตุลลัคนาตุลบ่อตรงนี้ค่ะดิฉันเรียกว่าบ่อเงินบ่อทอง ดังนั้นคุณมีโอกาสที่จะหาเงินหาทองได้เสมอๆแต่ด้วยเสาร์ศุกร์ศุกร์เสาร์เนี่ยค่ะเป็นดาวที่ต้องดิ้นรนต่อสู้ ดังนั้นการที่คุณจะดิ้นรนต่อสู้ในเรื่องการเงินการทองในต้นเดือนตุลาคมคุณได้ไม่สมใจอยากนะคะ หรือถ้าใครได้เงินอะไรมาสมมุติว่าได้มา500เราอยากได้ 5,000 เราได้500เราเอา500ไปเล่นแชร์ไปเล่นหุ้นไปเล่นหวยระวัง500นั้นจะหมดนี่คือคำทำนายคร่าวๆสำหรับท่านที่ เป็นคนราศีตุลลัคนาตุลในต้นเดือนตุลาคม 2564 หวังว่าวิดีโอจะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ